สองโตไปเลย
หอมแห้ง
ดองเองแบบจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะดูสีฉ่ำครับ
มันใหญ่มาก
นี่สองแผ่น
คำตาสวยเลยเนาะ ปูไข่ดองแบบไข่แบบแดงเจวายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channelค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้ะตำกับบิ๊กคำมาคือเก่าค่ะมื้อนี้ตำจะพาซูผูซูก็มากิน อะไรนะทีรัก
ทะเลดอง
เอาคนรู้ว่าได้กินดองก็ลืมซะเนาะมื้อนี้มากินทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีจ้ะพี่น้องจ้า ไม่ได้กินโอ้ยเหงื่อแตกไม่อยากอายเด้อ่ะเอากินเลยเนาะซะนะ มื้อนี้มีเมนูแบบสดๆให้จ้ะพี่น้องปูไข่ดองแบบยั่วๆมากเลยแดงจวยงวยคือเก้านี่ มาจัดเลยพี่ตะเกียบไปเสีย จับ
ใช้อยู่ว่าตะเกียบ
อยากใส่ไม่อยากใส่ที่ค่ะ
แซลมอนก่อนแล้วกัน อุ้ยไม่มีข้าวสวยวะ มีใช่ไหม
มีแต่เขากำอ่ะ
บ่ แต่เขาเนี่ยสุดยอดเลยนะ
มีอันหนึ่งสิกินอันหนึ่ง ใช่ไหมเนาะ นี่แซวแม่ก็วาซาบิแบบเป็นซอง <laughs> เมื่อวานนี่เด็กไปกินบ้านเราตัวเขา ตามไปกินใส่มาแบบ สองโป๊เลย หิวค่ะเมื่อวานหิวแบบตาลวงตาไล่นะ ดองเองคือเก่า
สองเอิง
วาซาบิ แต่ก่อนคนใส่แบบใส่กระปุกมาเนาะตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีหรอก มันทุกอย่างมันกันละขึ้นราคานะเพื่อก็เลยลดค่าใช้จ่ายลง
เธอลืมเลย
ลืมนั่นแหละลืมไอ้นั่นแหละ
ได้เลย
ก็มองเฉยๆเบิ่งค่ะพี่น้อง
กินกับสาหร่ายนั่นโทษนะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
กินกับสาหร่ายด้วย
โอ้โหตอนบอกไง
โอ้ยสองแผ่น กุ้งสองโตไปเลย นี่
หอมแห้ง
ดองเองแบบจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะ
ขึ้นยังไง
โอ้กุ้งคือตัวใหญ่ตัว ดูสีฉ่ำครับ
มันใหญ่มาก
นี่สองแผ่น โอ้น้ำลายแตก
เธอคือสิยัดเขาลงมาเนี่ย
โอ้ยตัว <laughs> ดู สุดยอดบอกเลย น้ำจิ้ม
คำตาสวยเลยเนาะ เดี๋ยวเด้อ ปูไข่ดองแบบไข่แบบแดงเจวายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องคะ เฮ็ดเทอละ10กับ3 4กระปุก5กระปุกพุ่นเฮ็ดไป5กระปุก
อืม
อู้แต่ว่าไข่มันแบบเนาะเขาอยากกินนึ่งมันอยู่นะ หนึ่งแต่ว่าเอาคิดแล้วคิดไปคิดมากกัน ให้มันหนึ่งกินซื่อๆกับบ่ได้เฮ็ดคลิปก็กินได้อยู่เพราะว่า3-4โตสินะครับเนาะ
อืม อืม
ไข่เขาสวยจริงๆด้วย
นั่นแหละ เปรี้ยว
จะแม่นเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยวข้ามมา
จะแม่นเนาะอยู่ซื่อบอกว่าโอ๊ยไม่มีข้าวว่าแต่บอกว่ามีอยู่ได้ละว่าแต่กำลังสิกินปูกินได้ครึ่งโตแลนแค่แลนไปเอาข้าว
แซลมอนกันอุ้ย มันต้องกินกับเขาไหม
ข้าว
นี่
เออเอา
โห
ข้าวแล้วก็น้ำจิ้มใส่เนาะ
สุดยอด
ฝนตกแบบ
ลาดนิดหนึ่งเนาะ
เป๊ะแบบโอ๊ยไปจะสั่งฝนก็ได้
อืม
ดูดิ
นี่มันต้องกินกับข้าวครับมันต้องกินกับข้าว
นี่เหรอ
อื
ข้าวตำมันเป็นข้าวแบบว่า
ม
ข้าวยังกันฮะ
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องค่ะพี่น้องมันก็เป็นสีแบบ ชมพูหน่อย
อืม
บอกคุณสามีว่า ยิกๆเขาสิปลูกผักได้ว่าซั่น
อืม
อ๋อ เขาปลูกผักหรือว่าเขาว่าง พี่บอกว่าปลูกที่ไหนบ้าง
อืมใส่ข้าวมาด้วย มันอร่อยมากเลยป่ะ กุ้ง
ฉ่ำมาก
โอ้โห โห อวดได้ไหมเนี่ย อวดแบบอวดแบบมื้อดึกอ่ะดูนะ อวดตอนดึกนะโอ้ย
เอา
ที่อวดเขาโอ้ย เนี่ยอาขวา
ก็มันว่าคนบาป
อืม
อวดได้ไหมเนี่ย เงียบไร กินแบบใส่น้ำจิ้มมานิดๆหน่อย
อืม
แล้วก็บีบวาซาบิใส่ นี่ เขาอวดคือกันนี่เขาบ่ผ่านแน่นอน
อืม
ห่อ หอมมอง วาซาบิขึ้นดังหืนๆเลย
ปู
อืม หักก็ได้นะ
หักไม่ได้อ่ะอู้ น้ำแตก โอ้ดู กินเลยจ้ะฉันไม่กิน ฉันไม่ชอบ
จะสือบอกขึ้นในหนังอันเรื่องอัน พ่อมากแม่นาคไรเดี๋ยวกินเลยจ้ะฉันไม่กินแม่กินเลยจ้ะ
ใส่มือด้วยอันนี้
อืม อือหือ โอ้ย
ตั้มดองพอดีมากเลยนะแบบเห็นไหมสีได้อะไรได้หมดเลย
อย่าบอกพี่น้องแล้วก็สิว่าขอสูตรหน่อยค่ะ สูตรก็ให้ไป อยู่ดูอยู่นะพี่น้องค่ะ ผู้บางคนเพิ่นเบิง เพิ่นก็ เบิ่งครั้งแรกจังซี่นะคะพี่น้อง นี่แหละบางเทื่อตำกะให้สูตร เหมือนหมูกรอบจังซี่นะ แต่ไม่ได้กินกุ้งอยู่ แต่บิ๊กเราจะมากินกุ้งได้กุ้งดอง เหมือนหมูกรอบจังซี่เนาะ แบบเรามาทำกินด้วยแล้วก็รอบนี้เราทำกินรอบต่อไปเราทำ มีวิธีทำด้วยพี่น้องบางคนเพิ่นเบิ่งดูแลเพิ่นก็เบื่อ แต่บางคนเพิ่นบ่ได้เคยเบิ่งเพิ่นก็ขอวิธีทำหน่อยค่ะว่าทำยังไงถึงกรอบคะนั่นแหม
อะไร
มันก็สิโฟมแล้วมันก็สิหยบบ่
กินกับสาหร่าย ยามัน ว่าแต่มันหอม
มันบ่กรอบมันไม่กรอบเลย
กรอบเหมือนเดิมอ่ะ
มา
ห่อสาหร่ายแค่มันโดนน้ำตรงสาหร่ายมันก็หดแล้วตับ โอ้ย จุ๋ม
เอาเขาค่ะ ขอผักอันนี้เด้อ ก็กรอบ ผักคอสน่ะเบิดแล้วบ่ ผักกันไหนเลยไปหยาดต่อหน้าผัวเนาะ เอามาลืมเขาจะได้ นี่ไง เรื่องพี่น้องค่ะดองใส่ขิงน้ำ รีบบอก ตัวที่ตอนไงฮะ ทำมาก แล้วก็สิมีคนถามว่าซื้อแซลมอนที่ไหนคะว่าซั่น ถ้าเป็นคนอุบลจังซี่นะคะพี่น้อง ก็สิแนะนำถืออยู่ก็สิอยู่เพจมีแอนหมูหมูแอนมีหรือมีแอนหมูน่ะ เพราะว่า น้องเขาแล่ให้สดๆเลยค่ะ แล่ให้สดๆเลยตามออเดอร์นะ
โอ้ยหมดเยอะหนึ่งเลยเมื่อกี้นะ อร่อย
เอา
หิวป่ะ
หิวตัว
น้ำนี่สดได้แบบเรื่อยๆเลยน้ำตำเห็ด
เป็นเห็ดแล้วกินอยู่หรอพี่น้อง ถ้าเราแสบแล้วก็ย่องแต่เราบ่แสบแล้วก็ด่าเอ้ยเราบ่ด่าดอก แล้วก็บ่แสบ บิ๊กสิเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้อวย ไม่ได้อวยถ้ามันบ่เป็นจริงน่ะนะ ถ้าว่าบ่อวยก็สิว่าตัวน่ะนะพี่น้องก็ว่านางอวยเมียอยู่ว่าซั่นว่าบ่อวยไว้แล้ว
ตำเห็ดบ่แซ่บผมก็บ่กินนะครับ
บ่กินเลยค่ะ
เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่กินเนาะไผสิไปกิน
มันแบบ
แต่ก่อนนะยิ่งเถียงกันบ่อยเพราะว่า ตั้มยังทำอาหารไม่เก่งขนาดนั้นนะทำได้อยู่แต่ว่ารสชาติมันยังไม่ถูกปากบิ๊กถูกปากตัวเองคนอื่นก็ช่างแต่ไม่ถูกปากบิ๊กก็เหมือนเดิม
คือแบบ อยู่บ้านตามจังซี่นะ แม่กับพ่อเพิ่นเป็น ผู้เฒ่าเนาะ ก็ยังไม่แก่หรอกแต่ว่าก็40-50นะเพิ่นก็กินจืด กินแบบอาหาร คือ ออมหยังสิเพิ่นก็บ่ได้เข้มข้นบ่ได้เครื่องแน่นคือตามเฮ็ดอะนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นบิ๊กนี่ ไปฮอดบ้านแม่เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าตัวทำนะว่าซั่นนะ ต้องให้เมียเฮ็ดอย่างเดียว เพิ่นบอกว่า
คนอื่นทำไม่กิน
ตัวทำ พอเพิ่นแบบจะชินรสมือของเมียแล้วจังซี่นะ ดีอย่างอยู่เรือน
บ้านตั้มทำ
ทำอาหารจืด
มันไม่ถึงเครื่องแล้วมัน แบบเหมือนปลาอะไรอย่างเงี้ยคือบิ๊กขาวนี่เดี๋ยวขนาดแม่ทำสะอาดแค่ไหน ถ้าขาวบิ๊กก็ไม่กิน ตั้มทำสะอาดแค่ไหนไม่ขาวถ้าขาวบิ๊กก็ไม่กิน
อ้าวคือดัง อ้า
โอ้อิ่ม แซ่บ ขอน้ำหน่อยเดี๋ยว
คือดังเหือดเหือดเลย
แซ่บ กินไปโคตรเยอะ เพราะกินไปโคตรเยอะ
กินไปโคตรเยอะ
กินไปเยอะมาก
ข้าวเบิด
เออ
<laughs> เจซี่เรื่องไหน
ฮะ
เจซี่เรื่องอะไร
ไม่รู้อะเรื่องอะไรวะ แต่ว่าคือดูแล้วมันยังไม่จบเลยกำลังจะไปดูต่อ เอา
เกิดอารมณ์แล้ว เพิ่นบ่ได้สนใจไม่ได้ช่วงนี้เพิ่นเบิ่งซีรีส์อย่างเดียว
โอ้ยอิ่มแล้วครับ
หมู่ชวนไปเที่ยวไส เพิ่นก็มีธุระเพิ่นว่า บ่ว่างป่ะ พวกนี้เพื่อนที่เคลียร์งานเนาะไปเที่ยวลาว
เดี๋ยวเราจะไปลาวแล้วครับไปวันที่22
22พี่น้องอยู่
ใครอยู่ลาวก็เจอกันนะปากซองแล้วก็ปากเซ
น้ำตกตาดตน
ตาดฟ้า
เฮ้ย ตาดฟาน
ตาดฟานบอกไม่รู้ ขอโทษนะครับคนลาว ขอโทษขอคนสปป.ลาวนะครับเรียกผิด
ลาวไตเนาะพี่น้องเนาะคนสปป.ลาวเนาะปากเซปากซองแล้วก็ตาดแฟนตาดฟาน เนาะ
เดี๋ยวไอ้สำหรับคนที่อยู่แบบวังเวียงพวกอะไรอย่างเงี้ยน่ะคือ
อยากไปเนาะ
เราก็อยากมีโอกาสไปอยู่ครับแต่ว่าก็หาวันเพราะว่ามันถ้าไปมันจะใช้เวลาหลายวัน
มันอยู่คนละทางเลย
มันอยู่คนละทาง แล้วคือมันไม่เหมือนในประเทศไทยนะคือ
ต้องใช้เวลาในการนั่งรถนาน
อยู่นี่พวกบิ๊กมีรถส่วนตัวกันไงแต่อยู่นั่นก็ต้องไปเช่ารถกัน คือเราไม่ได้เช่ารถตู้อะเราจะอาจจะไปเช่ามอไซค์อะไรอย่างงี้ขับ เพราะเป็นคนไม่ชอบนั่งรถตู้ไม่ชอบนั่งรถอะไรคนเยอะ
คิดว่าเนาะเบิ่งสภาพ พยากรณ์อากาศแล้วประเทศปากเซเนาะตามเมืองปากเซเนาะปากเซฝนตก 80% 90% 22 23 24 ป๊าดถนอไม่อยากคิดสภาพเลยไม่น้ำอาบดาบผม <laughs> ขนาดอยู่อุบลนะอยู่อุบลฝนตกแค่ 50% ว่าซั่นป๊าด 50% ตกเบิดมื้อพี่น้องคะถ้าผู้ใดที่ประสบแบบ ช่วงน้ำตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเนาะก็เอาใจซอยเนาะ ถึงเราถึงเจ้าของน้ำนะคะ ขนฟ้าวถ้ามันมาเนี่ยมันมาเร็วแห้งเด้น้ำอ่ะขนว่าแต่แบบขนของขึ้นกับบ่ทันเนาะ เอาเป็นว่า ตามกะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับสุผู้สุคนที่กำลังสู่งานหรือว่าประสบปัญหาต่างๆเนาะค่ะเนาะ เอามือในคลิปนี้ค่ะตามกับบิ๊กะ กราบขอโทษขออภัยจ้ากินมุ่งมั่งกินบ่สุภาพนะคะว่าบ่ถูกต้องก็ตามนะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าได้จ้า สวัสดีจ้า